ป่ะ วิลานุเอว่า เสียบอลไปครับผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไร ตัวเลส
ที่สี่สิบ
นี่ก็ถุงก็มีอยู่นี่ไง
ทำไมอ่ะ
เขาไม่เอาจะถุงของตัวเอง
ถุงอะไร
ก็เอาไปเลยไปใช้เนี่ยถุงเต็มเลย
นั่นแหละไปซื้อเขาตั้ง
ทำไมอ่ะแม่
มานั่งเก็บถุงโอ้
ไปทำอะไรแม่ไปทำใส่ละ
อ่ะขอโทษมันแพงจริงราคามันแพงจริงนะเนี้ย ทำดีอยู่
เมื่อไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยนี่เท่าไหร่
ซื้อที่ห้าง
อ่า
สามร้อยเจ็ดบาทเองถ้าซื้อเซเว่นสามร้อยยี่สิบห้า
เหรอ
ห่างกันยี่สิบบาทนะ
ถ้าผมไปซื้อเป็นลิตรซื้อเป็นลิตรนี่มันถ้า
กินได้ไหม
ซื้อที่ห้างถูกกว่าอีก
กิโลละ เออเออซื้อเป็นลิตรดีกว่า
กินได้ไหม
ซื้อนี่
เนี่ยแม่ไอ้ฟองเต้าหู้แม่เอาไปกินให้หมด
ไอ้กระดูกก็ได้อยู่นะนะ
ไปผูกกันบ้างนะน้ำจิ้ม
โต้
ครับ
โต้ไปตักน้ำให้แม่หน่อย
ได้ครับ
น้ำเปล่า